พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช
ตอนฟิล์มเทค เทคโนโลยีเคลือบเม็ดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นเม็ดนั้น ปกติแล้วประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดทำให้มีสีสันและกลิ่นผสมปนเปกันไปไม่น่ารับประทาน ที่สำคัญมีอายุการเก็บสั้นด้วยนะครับ
หากมีวิธีที่จะช่วยให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านั้น เป็นเม็ดที่มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอม ชวนรับประทาน โดยที่ยังคงคุณภาพของสารสำคัญเอาไว้ได้ ก็จะช่วยให้ผลิตภัณฑ์ขายดียิ่งขึ้นนะคะ
ปกติแล้วสูตรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเม็ดนั้น ประกอบด้วยสารสำคัญที่สกัดจากธรรมชาติ ซึ่งไม่ทนต่อความชื้นและแสง เมื่อเก็บไว้นานๆ ตัวเม็ดจะบวม แตก และสารสำคัญจะสลายไป บริษัท ซี ดี ไอ พี ประเทศไทยจำกัด จึงได้พัฒนากรรมวิธีการเคลือบเมล็ดแกนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยฟิล์มขึ้น เพื่อลดปัญหาการบวม แตกของเม็ดแกน ช่วยให้ผลิตภัณฑ์เก็บไว้ได้นานขึ้น โดยสารสำคัญยังคงอยู่ นอกจากนี้ บริษัทยังได้สร้างความแปลกใหม่ด้วยการเพิ่มกลิ่นเข้าไปในฟิล์มทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน เทคโนโลยีนี้ได้รับรางวัลชมเชยจาก เอส ที ไอ Thailand Award สองพันสิบสอง Green Innovation ซึ่งจัดโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยี โดย ที เอ็ม ซี สวทช
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน